อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย
กิ้ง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 
กิ้งกิ้งกิ้ง
แต่งผ้าเขาอุทิศมาเด้อเจ้าผ้าเด้อ ช่องผ้า ผ้าเขาสังฆทานนำ
นมัสการครับผม พระครูครับนมัสการครับ ครับ สวัสดีครับ ห่วย
แม่นมันตีอยู่นานอย่างนี้ ตัวโบราณมีคน หนึ่ง100 โล 50 โล
เดี๋ยวว่าจะบอกเรื่องบอกอยู่ข้างล่างกับหลายคนอยู่เลย โอ้เป็นจังบุญบานเฮาหลายคัก
คนที่ยืนหาอยู่ข้างล่างจังหวัดย่างเข้ามา
เออเอา ทางนี้นี่ผู้สาวซ้ำน้อย เออ
ใจดีๆไว้
อืม
คนใส่น้ำผู้ใหม่ใส่น้ำ
เออพี่น้องหลายใส่ค้างหน่อยนี่ เออเอาซองเอาซองเอา เอาตัวนี้บอกมา โอ้ได้หลายเลยพูด
ใส่เห็นเบิด
เออมาใส่น้ำกันมาย่ายลูกขึ้นมา
ใส่
ใส่แล้วบ่ เออ โอ้
ย่านแค่หักว่าสัน
บ่หักดอกบ่หักดอก
เขาว่าย่านแค่หัก
เอามานะอ๋อยเด้อ ไปอยู่ทั้งสวรรค์บ่เด้อตัว
ลงไปน้ำ ทยอยขึ้นทยอยลง
อืม อธิษฐานถึง ผู้ที่ล่วงลับไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้ ไปดีถึงสุขแล้วอ้อยเอ๋ย บอกหยังล่ะบอกเลขบอก <laughs> บอกสู่คนเด้อล่ะอ้อยเด้อคันสิบอกก็ได้ โอ้หลายครับมื้อนี้ พี่น้องหลายครับ บุญกุศล ถือว่า บุญหลายสายยาวพี่น้องมาโฮมกันหลาย ของมาใส่บาตรใส่พก ห่วยยาวเถอะพี่ตัวนี้โอ้ยผมเราใส่เทละสองเดือสองสิบครบด้วยนี่ <laughs> เอา ใส่เทละห่อบาทนี่
ใส่ที่เราห้อมอันบ่เบิดตอนสุดท้ายจังใส่ทีเดียว
ถูกฮะ โอ้ย บ่หอดโคโลอีหลี เบิดก่อน
น้ำบ่แห้ง
โอ้ยน้ำบ่แห้ง อันนี้นี่อะ ม้วนที่เหลือเฮาก็เอาไว้ใส่ถุงถวายโลด นี่ครับ นางศิรารัตน์ศิริบูรณ์นะครับ ชาตะ31กรกฎาคม2524มรณะ9กุมภาพันธ์2563อายุ39ปีครับถือว่า เป็นคนรุ่นใหม่ผู้หนึ่งที่ใส่ใจกับกิจกรรมจิตอาสา ซอยเหลือชุมชน ตลอดนะฮะแต่ว่าก็ด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะเฮ็ดให้ป่วยดูแลเจ้าของ ก็หลายปีนะ จนได้เสียชีวิตลงแต่ว่าก็คุณงามความดีสิ่งต่างๆก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่อ้ายน้องนะฮะได้คิดพ้อคิดถึงก็ได้มาร่วม ซอยการซอยงานกันมื้อนี้ นะ เราก็จะเห็น
เอาบุญด้วยกัน
อันนี้คือคุณแม่ครับ คุณแม่ของ ไอ้อ้อยผู้ที่เราเฮ็ดบุญหา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภันเตสังโฆ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งต้นดอกพึ่ง และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งมาตกะภัตตาหาร ต้นดอกพึ่ง กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอจงได้รับส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้ในวันนี้ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับเด้อ
วันนี้พ่อเขาออกมาเอา
สาธุ
สาธุ ออกมานั่งข้างนอกต่อไปสิได้กรวดน้ำรับพรแล้วจังค่อยยกสำรับที่เหลือขึ้นมาให้มันจัง สิบ่ หลีกทางครูบาอาจารย์เพิ่นเวลารับพรนิมนต์
อืม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปัง จันตุปนรโสยะถามณิ โชติรโส ยะถา
พระเพ
ติโย วิ
สุ
ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเกสี เสปทาวิปุคคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอา คาป โต ปโมทา ติสุ นังหตังสุมังหรังสุปภาตังสุ ติตังสุขัน สุโม โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกา
เท่หวดโลด
ละพันตาเท ปทา กิเน
เอาวันนี้ทางพระทหารก็ยกขึ้นมา
ยานออกจังซุ่มเย็นจังซุ่มเย็นมาเขามาเอาเขามาเขามาพี่น้องมา เออเพิ่นยางเขาไปบ่ได้มาออกมามา
เลขาเจ้าคณะตำบลทุกคนทุกคนเลย
ยางออกมาเลยพี่น้องยางออกมามามาหน่อยมา ผู้ใดหายผัวดูๆนั่นออกมาเอาน้ำมนต์นี่
แม่ว่าสันติ ว่าสันติ
โอ้โหดเสือแดงมากก้อนหมูกันว่าหายผัวดู
ว่าสันติ
ปะปูนี่ต้องเท่หวดเอาจังสิเบิดมันยังป่วย
ที่การ ครูบาอาจารย์เป็นอะไรอนุโมทนา
แชร์แล้วก็กด subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย
กิ้ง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 
กิ้งกิ้งกิ้ง